รวมมิตรเคส HYTE เคสที่กำลังมาแรงในยุคนี้ฮะ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเรามาคุยกันถึงเรื่องเคสที่กำลังดังในคอมมูต่างๆ สังเกตตามกลุ่มคอมตามกลุ่มอะไรเนี่ยโอ้โหโชว์กันให้ลืมล่ำครับสำหรับเคส HYTE นะเอาจริงๆแล้วเราเห็นหลายรุ่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Y60 หรือว่า Y70 หรือว่ารุ่นต่างๆนานาดังนั้นเนี่ยเคส HYTE เนี่ยตอนแรกเริ่มต้องเล่าก่อนว่ามันเป็นเคสที่ค่อนข้างอินดี้และงานนั้นแบบดีนะครับต้องใช้คำว่างานดีแล้วก็สูสีกับพวกแบบ SXT หรือว่าเกรดระดับ high-end ขนาดนั้นเลยนะ คือแล้วช่วงแรกเนี่ยต้อง pre-order หรือว่าสั่งกันมาเองนะครับ คือในบรรดาคนแต่งคอมพิวเตอร์นะเขาก็จะมีแบบเคสที่เขาชื่นชอบอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ไปเจอในต่างประเทศนะครับ เคส HYTE เนี่ยก็จะเป็นเคสอีกรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนนั้นให้ความสนใจนะครับ แต่ตอนนี้ณเวลานี้ไม่ต้อง pre ไม่ต้องอะไรกันแล้วครับ เพราะว่ามาจัดจำหน่ายมาถึงประเทศไทยเรียบร้อย เรียกได้ว่าพร้อมขายกันเลย และตอนนี้มันมีเข้ามาทั้งหมด 4 รุ่น 4 ราคานะครับในบรรดาเคส HYTE ที่ iHAVECPU มีจำหน่ายนะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้มารีวิวอย่างเดียวแต่ขายด้วยสำหรับ HYTE ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมจะเริ่มที่ตัวใหญ่สุดนั่นเองนะครับซึ่งเป็น HYTE Y70 Snow White with 4K Touch LCD and Riser Vertical GPU Mount ชื่อยาวชิบหายฮะ ราคา 14,590 บางคนบอกโหพี่เปาทำไมมันแพงขนาดนั้น อย่างที่ผมบอกตามชื่อมันเลย with 4K Touch LCD ก็คือว่าตรงเนี้ยมันคือจอนะ ตรงเนี้ยมันคือจอนะ และเป็นจอขนาด 4K และสามารถที่จะ touch ได้ 10 point อ่ะ หมายความว่าคุณสามารถ zoom in zoom out ได้เหมือนโทรศัพท์เลย และความละเอียดระดับ 4K 3840 นำหน้ามา แล้วก็มี Riser Vertical GPU Mount ให้ด้วย คือหมายความว่าเขาจะแถมตัวเนี้ยเห็นไหมการ์ดจอวางแนวตั้งให้ด้วยนะ คือแถม riser ให้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเคสเนี้ยราคา 14,590 ออกแบบได้อย่างแบบสวยจัดนะครับต้องบอกเลยว่าออกแบบได้อย่างสวยจัดตรงนี้ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นลายของเขานะครับเคส HYTE เนี่ยเป็นตระกูลแรกๆเลยนะที่เขาทำเป็นทรงตัดอย่างเงี้ยนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยเคสแนวเนี้ยจะเป็นเคสสี่เหลี่ยมหรือว่าเคสตู้ปลาแต่ว่าเขาจะตัดมุมก็มามุมหนึ่งทำให้มุมเหลี่ยมมันเป็นห้าเหลี่ยมนะครับแต่ห้าเหลี่ยมเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยปกติแล้วจะเป็นกระจกนะรุ่นอื่นๆนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นจอ 4K แทนนั่นเองนะครับเนาะโอเคไหมส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็คือว่ารองรับนะครับเมนบอร์ดทุกขนาดเลยนะ ITX MATX ATX EATX รับหมดนะครับ Expansion Slot ก็ 7 ตามมาตรฐานขึ้นไปนะครับ Input Output ก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะมี USB Type A 3.2 2 ช่องนะครับ แล้วก็ Type C ที่เป็น 3.2 Gen 2 ด้วยอีก 1 ช่องนะครับ พัดลมด้านบนเนี่ยรองรับพัดลม 120 มม 3 ตัว แล้วก็ 140 มม 2 ตัวนั่นเองนะครับ Top Radiator ก็ใส่ได้หมดเนาะยัน 360 มม นะครับหม้อน้ำนะครับพัดลมหลัง 120 มม ครับกับ 140 มม รับได้หมดตรงนี้โอเคไหมคือจุดเด่นของเขาที่สุดคือตรงหน้าจอตัวสกรีนที่เป็น 10 จุดตรงนี้นึกออกไหมครับ10 จุดตรงนี้ใช่ไหม10 จุด แล้วตรงนี้เป็นกระจก ตัวนี้เป็นกระจก และการถอดกระจกนี้ไม่ยากนะ ไม่ต้องใช้น็อตสักตัวนะเป็นแบบ toolless นะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนบอกก่อนว่ามันเป็นลายที่ลายลายคืออะไรเป็นเหมือนก้นหอย สวยนะครับ สวย สวย คือการออกแบบของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบมินิมอลนะ แต่ไม่ได้มินิมอลขนาดนั้นนะครับ แล้วข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเราสามารถติดพัดลมได้นะ ติดพัดลมได้ให้มันอยู่ข้างล่างได้นะครับ ให้มันอยู่ข้างล่างได้อย่างนี้ มาจากอเมริกานะยี่ห้อนี้นะครับ Design in Los Angeles นะครับ LA นะครับ LA นี่ลอสแอนเจลิสไม่ใช่101นะครับตรงนี้แล้วก็ไล่ออกมาตรงนี้รองรับมาน้ำ3ตอนนะครับมาน้ำ3ตอนนะครับติดการ์ดจอแนวตั้งเนี่ยการ์ดจอบังคับเลยว่าเป็นแนวตั้งแล้วก็ด้วยความที่เขาทำออกมาดีนะครับคือมาจากโรงงานตรงนี้จะเป็นโลโก้ HYTE ตรงนี้ แล้วก็นี้ก็จะมีเสียบเข้ากับเมนบอร์ดแล้วก็ด้านหลังนะครับฝาหลังเขาก็จะเป็นลายที่มันเป็นเหมือนก้นหอยนะมันจะเป็นมุมให้มันชนกับตัวเคสได้มากที่สุดครับอันนี้ก็จะเป็นลายอย่างนี้นะครับสวยผมพูดเลยว่าสวยนะครับตรง storage ด้านหลังเนี่ยสามารถแกะออกมาได้นะครับแกะออกมาปุ๊บแล้วก็ถอดออกมาเป็น hard disk drive bay ได้ power supply อยู่ด้านหลังนะครับก็คือเป็นสไตล์ตู้ปลาถามว่าตัวเคสตัวนี้นะครับมันเป็นเคสที่สุดไหมของ HYTE นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นเคสที่สุดเหมือนกันนะสำหรับ Y70 ตัวนี้นะครับสุดเป็นเคสที่แพงที่สุดแล้วแพงที่สุดสวยที่สุดใหญ่ที่สุดและนี่คือ HYTE Y70 สี white นะครับสี white สีขาวนั่นเองราคา 14,590 ตรงนี้ครับ ต่อไปครับเป็น HYTE Y60 Black ครับ with 3 Fan and Riser Vertical GPU Mouse ครับ 7,590 บาทครับ รุ่นนี้มันจะเป็น Y60 ที่ราคามันจะเบาลงนะครับ ราคาเนี่ยจับต้องได้ละ 7,590 บาทครับ ตัวนี้มีการออกแบบเหมือนเดิมนะก็คือเป็นกระจกแบบพาโนรามานะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นกระจกแบบชิดกันหมดเลยนะ แต่ไม่ใช่ชิ้นเดียวนะ แต่ว่าเป็น 3 ขอบอย่างเงี้ย1 2 3 เป็นกระจก 3 ชิ้นตรงนี้นะครับเนาะนึกออกไหมแต่ว่าจะไม่มีจอละนะครับขนาดจะเล็กลงมานะครับแล้วก็งานประกอบเนี่ยดีเหมือนเดิมการดีไซน์ทุกอย่างการ CNC ทุกอย่างทั้งตัวฝาหลัง ทั้งตัวฝาบนนะครับถึงด้านล่างเนี่ยเหมือนกับ Y70 เลย แต่ว่ามีขนาดที่ย่อมเยาวแล้วก็เล็กลงแล้วก็ราคาถูกลงเนี่ยถึง ครึ่งต่อครึ่งนะผมใช้คำว่าครึ่งต่อครึ่งนะครับและเหมือนเดิมครับเขาแถมการ์ดจอเนี่ยให้วางแนวตั้งได้ด้วย PCIe 4.0 นั่นเองนะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เหมือน Y70 ครับสเปคจะเป็นยังไงบ้างนะจุดเด่นก็คือกระจก3ด้านจะเป็นพาโนรามานะครับพัดลมเนี่ยแถมมาอยู่แล้วนะครับก็คือแถมพัดลมมา 3 ตัว แล้วก็สายที่เป็น PCIe Express Riser Cable 4.0 ที่เป็น X16 มาจากโรงงานด้วยนะครับตรงนี้สำหรับสเปคเต็มๆเหรอเรารับเมนบอร์ดทุกชนิดเช่นกันนะ eATX ATX Micro ITX ทุกอย่างรับหมดนั่นเองครับส่วนตัวหม้อน้ำเนี่ยด้านบนนะรับได้ถึง360 ด้านข้าง 280 ครับ CPU cooler นะครับก็คือสูงไปถึง 16 เซนติเมตรก็ถือว่าสูงนะสูงสุดแล้ว 16 เซนเนี่ยไม่มีอะไรตัวสูงเท่านี้หรอกนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นกระจก tempered glass ครับมี storage 2 จุดตรงนี้ storage เหมือนเดิมใส่ power supply เหมือนเดิมด้านหลังเหมือนเดิมนะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สวยอ่ะผมพูดตรงนะสวย ต่อไปครับเป็น HYTE Y40 White with Two Fan and Riser Vertical GPU Mount นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่ายี่ห้อ HYTE เนี่ยที่เป็นยี่ห้อดังจากอเมริกานะก็แถมตัว riser ที่เป็นให้วางการ์ดจอแนวตั้งได้ในราคา 5,690 บาทครับให้พัดลมมา 2 ตัวนะครับ Y40 เนี่ยออกแบบมาเนี่ยให้เป็นลักษณะตู้ปลาเลยนะครับคือตู้ปลาเนี่ยอันนี้จะไม่มีหักมุมละคือแต่ว่าข้อดีของเขาคืออะไรรู้ป่ะมันจะเป็นกระจกชนกระจกเพื่อให้เห็นวิวแบบพาโนรามานะครับก็คือว่าเราสามารถมองได้จากด้านข้าง ด้านหน้าตรงนี้แบบตรงๆให้เห็นกระจกตรงนี้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับจุดเด่นครับกระจก2ด้านนะครับกระจก2ด้านคือตรงนี้ชนได้นะครับแล้วก็พัดลมเนี่ย120 ม 2 ตัวจากโรงงาน แล้วก็ PCI Express ที่เป็น Riser Card เนี่ย 4.0 ด้วยนะครับที่เป็น card holder อย่างนี้จากโรงงานเช่นเดียวกันเออสวยนะครับคราวนี้สเปคของมันเต็มๆนะครับรองรับขนาดบอร์ดสูงสุด ATX นะ ITX MATX แล้วก็ ATX ครับโอ้รองรับการ์ดได้ยาวเฟื้อยเลย 422 มิลครับโอ้เหลือเฟือครับ fan support นะครับด้านบนเนี่ยรองรับหม้อน้ำ3ตอนด้านบนนะครับ3ตอน 2 ตอน 1 ตอนด้านบนหมดเลยนะครับแล้วก็ด้านหลัง 1 ตอนนะครับแล้วก็ CPU Cooler Height เนี่ยรองรับความสูงของ CPU Cooler ได้ 18.3 เซนติเมตรดังนั้นเนี่ยนี่คือเคสอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นทรงตู้ปลาแล้วก็ได้ Height ตัวเล็กหน่อยนะ จะเป็น HYTE Y40 นะครับสามารถวางการ์ดจอแนวตั้งได้เพราะว่าแถม PCI Express Riser Cable มาจากโรงงานนะครับ 4.0 เหมือนกันเลยนะครับการดีไซน์สวยเหมือนเดิมนะครับเป็นขีดเป็นขีดเหมือนเดิมแต่ว่าอย่างที่อธิบายไปแล้วว่าตัวนี้เนี่ย power supply อยู่ด้านล่างแล้วนะครับดังนั้นเคสเนี้ยจะไม่ใช่ตู้ปลานะครับแต่ว่ามีความกว้างอยู่เพราะว่าที่มันอ้วนเนี่ยเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ ไม่ใช่เนาะคือที่เคสมันอ้วนเนี่ยหรือเคสมีความใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าคุณต้องใส่การ์ดจอวางแนวตั้งเขาก็เลยเผื่อขนาดของเคสให้มีขนาดใหญ่ไว้ก่อน ดูทรงๆแล้วเนี่ยมันคล้ายๆตู้ปลาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่า power supply เนี่ยเขาวางล่างนะครับแล้วก็เลยใส่ไว้วางแนวตั้งไว้นะครับนี่คือตัว HYTE Y40 นะครับมาถึงรุ่นเล็กกันบ้างครับกับ HYTE ReVolt 3 Black ITX Case ครับราคาเนี่ย 4,990 บาทครับนะครับคราวนี้เนี่ยพอเคสตัวเนี้ยเราออกแบบ ReVolt 3 เนี่ยให้เป็นเคส ITX ที่คุณสามารถที่จะพกพาไปไหนก็ได้นะและอัปเกรดได้หมดนะครับแต่ว่ามันจะมีด้ามจับตรงนี้ด้วยเห็นไหมด้ามจับอลูมิเนียมที่หลบอยู่เนี่ยสมมติเรากดออกมาปุ๊บมันจะเด้งออกมาเห็นไหมครับระบบ mechanic หรือว่าระบบกลไกเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคือกดมาเห็นไหมครับ feeling มันดีมันก็ล็อกกึกเนี่ยดูดิโคตรดีอะ มันแข็งแรงแล้วมันดูแบบมั่นคงดีอันนี้ไม่ใช่อลูอะแต่แข็งโป๊กเลยอะดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าอันนี้สามารถพกพาได้นะครับเป็นเคสขนาด ITX นะครับแล้วก็ตัวจับแต่ละด้านเนี่ยสามารถแกะออกได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไขควงนะอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ต้องใช้ไขควงมันสามารถแกะออกได้เลยนะครับเห็นไหม เนี่ยไม่ต้องใช้ไขควงนะ เป็นแค่กิ๊บล็อก แกะออกด้วยมือได้หมด4ด้านเลยครับจุดเด่นคืออะไรครับเรารับการ์ดจอที่ยาวสูงสุดเนี่ย335 มิลครับใส่ชุดน้ำได้สูงสุดที่280 มม.นะครับใส่3ตอนไม่ได้แต่ใส่2ตอน280 มม.ได้นะครับมีหูหิ้วนะครับพับเก็บได้ยกไปไหนได้สะดวกนี่ตรงนี้นี่ยกได้ มีหูหิ้วด้วยนะครับแล้วก็มีที่แขวนหูฟังที่ผมบอกไปนะครับสามารถซ่อนได้ติดมากับตัวเคสด้วยนะครับสรุปสเปคของตัวนี้นะครับของ ReVolt 3 ตัวนี้ทำเป็นเล่นไปฮะ Power Supply เนี่ยยังผมบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยต้องรองรับ SFX นะต้องใช้ Power Supply แบบ SFX ครับสำหรับ Mainboard เนี่ยรองรับ ITX ครับตัว CPU Cooler Height เนี่ยสูงสุดเนี่ย140 มิลนะครับ Top Fan จะไป 80 มิลแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยอลูมิเนียมคือตัวนี้เน้นดีไซน์สวยนะครับแล้วก็โยกสวิตช์ไปที่ตรงนี้สวิตช์เปิดปิดจะอยู่ที่ตรงนี้ครับแข็งแรงนะครับเคสมันดูเรียบร้อยดีว่ะ นะครับนี่เคสน่าจะเป็นอย่างนี้นี่เปิดปิดตรงนี้ USB Type C Jack ตรงนี้นี่เปิดปิดตรงนี้นะครับนี่คือเคสด้านหน้านะของเขาอะแล้วก็แกะออกมาเนี่ยใส่บอร์ด ITX ใส่ power supply เล็กหน่อยก็จบเหมือนกันครับถ้าคุณอยากได้เคสเล็กแบบนี้นี่คือ HYTE ReVolt 3 รุ่นเล็ก ITX เคสที่สามารถที่จะอุ้มไปไหนก็ได้อุ้มไปไหนก็ได้
A few moments later.
เนี่ยครับ เห็นไหมว่ามันสะดวกพกพาได้จนอยากจะอุ้มกลับบ้านไปใช้เองครับ นี่คือ HYTE ReVolt 3 Black ITX Case ครับ ตัวนี้ครบหมดเลยนั่นเองดังนั้นเนี่ยสิ่งที่วันนี้ที่ I have มาให้ดูคือจะบอกว่าทุกวันนี้ณปัจจุบันนี้ iHAVECPU ก็ขายตัวเคส HYTE เนี่ยแบบเป็นทางการนะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะ ใครต้องการเคสเล็กๆ พกพาได้มีหูหิ้วที่แขวนหูฟังงานดีๆ งานเนียนๆว่างั้นเถอะก็คือตัว HYTE ReVolt 3 นะครับ ใครต้องการแบบกึ่งๆตู้ปลาเป็น Mid Tower นะครับสวยๆนะการ์ดจอวางตั้งในทุกตัวในซีรีส์ Y ก็จะเป็น Y40 ใครต้องการแบบรุ่นอมตะนิรันดร์กาลหรือว่ารุ่นยอดฮิตอะ Y60 ใครต้องการที่แบบใหญ่สุดแล้วมีจอแล้วกูเท่สุดด้วยนะมีจอ 4K สวยๆที่ผมเคยโพสต์โชว์ไปใน Facebook นะครับโชว์ไปในเพจนะครับก็ Y70 และ HYTE ทุกรุ่นมีจำหน่ายที่ iHAVECPU ฝากเคสสวยๆ งานจากอเมริกา ยี่ห้อจากอเมริกาด้วยตรงนี้ด้วยครับ iHAVECPU มีจำหน่ายครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชอบคลิปนี้เราเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Are all that I need. I finally see I can do so much better. I can do so much better.